โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้บรรยากาศสดใสและดีมากๆเลยนะคะ เย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ มีพี่ๆถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ ว่าช่วงนี้กี่องศานะคะ เช้าวันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศาจ้ะทุกคนบรรยากาศเย็นมากๆเลยค่ะ แต่ช่วงกลางคืนคือไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ โคตรเย็นเลยค่ะ ทุกคนขนาดผมยังเย็นเลยจ้า ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแพทจะไปทำงานจ้ะทุกคนหอมแก้มแม่ไปแป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่กำลังเย็บผ้าอยู่เลยค่ะ งานวันนี้ที่น้องแพทจะไปทำนะคะ คือไปรื้อบ้านของคุณน้าจ้ะทุกคนเพราะว่าคุณน้าจะสร้างบ้านใหม่แล้วจ้างานนี้นะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่อยู่ด้านบนค่ะ ส่วนผู้หญิงก็อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนหนึ่งก็ช่วยข้างบนด้วยค่ะ ส่วนน้องแพทคืออยู่ด้านล่างนะคะ ทุกคนไม่ขึ้นไปข้างบนจ้าเพราะว่าช่วยคุณแม่แม่ข้างล่างนะคะ ต้องมีหลายคนสงสัยแน่ๆเลยค่ะ ว่าบ้านยังทรงสวยอยู่เลยนะคะทำไมต้องรื้อออกใช่ไหมคะ น้องแพทก็เพิ่งถามคุณน้ามาจ้าคุณน้าบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ สร้างมาได้สิบปีแล้วจ้าทุกคนก็เลยทำกันรื้อออกนะคะ สร้างใหม่ไปเลยจ้าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีเลยนะคะ ปีใหม่เดือนใหม่ก็สร้างบ้านใหม่ไปเลยจ้า วันนี้ก็ช่วยกันหลายคนเลยนะคะ น้องแพทจะบอกว่าบนดอยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานหรือว่าสร้างบ้านนะคะ เขาก็จะลงแขกช่วยกันแบบนี้เลยจ้าทุกคน ลงแขกช่วยกันแบบนี้นะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วจ้าทุกคนมีมาถึงยุคของน้องแพทคือน้องแพทดีใจมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าที่ไหนยังมีการลงแขกช่วยกันแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ ทุกคน เป็นภาพบรรยากาศการทำงานที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็แบบช่วยกันเต็มแรงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ งานไหนช่วยได้ทำได้ก็ทำเลยค่ะ ทุกคนคือจะไม่รอเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคุณยายน้องแพทเองจ้ะทุกคนคุณยายแก่มากๆแล้วนะคะ ตอนนี้คือจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ แต่ว่าเดินไปไม่ไหวนะคะ คุณน้าก็เลยช่วยพยุงจ้าและตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะสองแม่ครัวคือเร่งกันทำอาหารมากๆเลยจ้ะทุกคนจะออกมาน่าทานแค่ไหนเดี๋ยวลุ้นดูตอนท้ายกันได้เลยนะคะ ออกมาน่าทานแน่นอนค่ะ ส่วนที่เหลือก็ช่วยกันอยู่ข้างนอกนะคะ เด็กน้อยก็มาช่วยได้จ้ะทุกคนและแล้วตอนนี้คือก็เตะออกหมดแล้วนะคะ เหลือแต่สาวบ้านค่ะ นี่เลยจ้ะทุกคนกับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำพริกปลากระป๋องด้วย ของโปรดของน้องแพทเลยนะคะ กับข้าวออกมาน่าทานมากทุกคน เวลานี้หิวมากๆเลยค่ะ มีใครสนใจมาทานข้าวด้วยกันไหมคะหม่ำๆไปเลยหลายคำมากๆเลยนะคะ จนอิ่มเลยจ้า กินกันหลายคนคือกินได้เยอะเลยนะคะ พอทานข้าวเที่ยงอะไรเสร็จพักเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลงงานช่วงบ่ายกันต่อเลยจ้าทุกคน และตอนนี้นะคะ คุณน้าก็เอาขี้เถ้ามาไว้ใส่ตะกร้าจ้าทุกคนคุณน้าบอกว่าจะเอาไปปลูกผักจ้าที่ดินตอนนี้ก็เอาเสาออกหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการเกลี่ยเกลี่ยให้เข้ากันค่ะทุกคนเพื่อที่พื้นดินจะได้เสมอกันนะคะ ช่วยกันหลาย ๆ คนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าและนี่ก็จะเป็นงานสุดท้ายของวันนี้นะจ้าทุกคนก็คือขัดกระเบื้องค่ะ สาเหตุที่ต้องขัดนะคะ คุณน้าบอกว่าต้องใช้อยู่จ้า จังหวะนี้คือขาดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระเบื้องนี้ก็ถูกใช้งานไปแล้วสิบปีจ้าทุกคนน้องทนทานมากๆเลยนะคะทำงานไปทำงานมาตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแพทขอเลิกงานก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำต่อจ้า